แบบที่สุด
สมบูรณ์แบบแล้วเราก็เอา หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดเนี่ยเอาไปเพาะเป็นข้าวเปลือกไงไม่ต้องแกะอีก
แล้วก็เราก็เป็นการเหมือนแบบตรวจสอบคุณภาพ
ครับ
ก็คือทุก สี่ถึงห้า ปีเราก็มาอาจจะตรวจเช็ค
มาเช็คทีหนึ่ง
เอามาคัดคัดเม็ดอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ๋อแบบนี้นะครับคือความสำคัญก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
อาชีพชาวนาเนี่ย ทุกวันนี้โดยมากไปซื้อข้าวพันธุ์เขา เม็ดไม่สวยมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนหนึ่งต่อร้อย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ผลผลิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้ดีๆก็คือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวถ้าเราไปซื้อของเขา
ได้นิดเดียว ได้นิดเดียวแค่คัดมั่งไม่คัดมั่งผมก็ได้ข้าวเยอะแยะ
อืมแล้วก็ไม่ได้อะไรต้องทำบ่อยขนาดนั้น
ไม่ต้องทำบ่อยขนาดนั้น
สี่ปีครั้งห้าปีครั้ง
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพิถีพิถันแล้วก็
เนี่ยฮะ ครับ
จริงจังกับสิ่งที่เราทำแล้วเราก็จะได้
ใช่
คุณภาพที่ดีขึ้น
ใช่
เอาละครับ
การคัดพันธุ์ข้าวเนี่ยสำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นสองอย่างครับที่ต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องต้องเรียนรู้แล้วทำให้ดีด้วยก็คือเรื่องของการทำปุ๋ยเองทำน้ำหมักเองนะครับแล้วอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการคัดพันธุ์ข้าวอยากจะฝากอะไรไหมครับ
ครับ ครับผมอยากจะฝากว่าให้เกษตรกรแล้วเนี่ย ทีท่วนนี้หนึ่ง อย่าไปซื้อพันธุ์ข้าว ทำพันธุ์ข้าวเอง แล้วก็ยังกับผมเมื่อก่อนเนี้ยทำนาปังก็มีแต่สั่งกับนี่ทำนาปีมีแต่นี่กับสั่ง เพราะว่าพันธุ์ข้าวไม่ดีดังที่เขาบอกว่านาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำยังไง เราไม่ได้ศึกษาเรียนรู้พอเราศึกษาเรียนรู้พันธุ์ข้าวดีนาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีนะฮะ ครับถ้าท่านผู้ชม อยากจะมาเรียนรู้ที่สถาบันการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ท่านเปิดเว็บไซต์ดูก็ได้ครับ ที เอ็ม ฟาร์มเมอร์ ดอท คอม นะครับ
ใช่ครับก็ติดต่อเข้ามาลองดูแล้วนะครับรายละเอียดขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เราได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ พอหันมาใช้แนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันช่วย ชีวิตผมได้เยอะเลยครับ ผมทำทุกอย่าง แบบพอเพียงหมดเลยอย่างกับ ผมทำหนึ่งไร่แก้จนเนี่ย ในเนื้อที่หนึ่งไร่ผมปลูกพริกปลูกมะเขือปลูก เรื่องเรื่องกินในครอบครัวก่อนเลย ผมจะกินแกงผมก็เดินมาหนึ่งไร่ ผมจะกินปลาผมก็เดินมาหนึ่งไร่วันนี้ ในแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เราต้อง ขยันประหยัดแล้วปลูกทุกอย่างที่กินได้เลยเอามากินเอามาใช้เหลือกินแล้วก็ขาย ถ้าไม่ขาย เพื่อนพ้องพี่น้องมาเราก็แจกไปกิน ถ้าเราไม่ขยันเราไม่ประหยัด แล้วเราไม่อยู่ในแนวคิดของฟาร์มพอเพียงเนี่ยเราฟุ้งเฟ้อไปทุกอย่าง เมื่อก่อนนี้ผมฟุ้งเฟ้อมากฮะ ฟุ้งเฟ้อมาก เวลาจะทำอะไรก็ต้องทำใหญ่โต เดี๋ยวนี้ผมทำแบบพอเพียง อันนี้มันเป็นวิธีให้เกษตรกรอยู่รอดได้เลย เกษตรกรทุกวันนี้ต้องซื้อปุ๋ยลูกละพันนะ แต่ของผมสามสิบไร่ผมไม่ต้องซื้อปุ๋ยเป็นหมื่นนะฮะแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย แล้วผมอยู่รอดได้ฮะ โดยเฉพาะแล้วถ้าเราทำด้วยจุลินทรีย์เขาเรียกว่าทำด้วยอินทรีย์ชีวภาพเนี่ย ตัวแมลงไม่เกิดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมยังคิดว่า ถ้าเกษตรกรท่านใดอยากจะได้พันธุ์ข้าวอินทรีย์ ที่ไม่มีสารเคมีก็บ้านผมก็มีอยู่จำกัดนะครับมีอยู่ สองสามร้อยกระสอบนะฮะ ก็พอได้นะฮะเอาไปปลูกไว้กินนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าต้องรักษาพื้นดินให้ดี ผมรักษาพื้นดินอย่างที่สุดแล้ว ผมขอขอบพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ พูดและสั่งสอนผมมาเมื่อพศยี่สิบสามนะ ผมก็ได้เอามาใช้กระทั่งเดี๋ยวนี้ ผมรอดหัวรอดตัว ผมมีกินมีใช้ ผมขอกราบแทบเท้าเลยครับ
พ่อปกครองแผ่นดินโดย
ในแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เราต้องขยันประหยัดแล้วปลูกทุกอย่างที่กินได้เลยเอามากินเอามาใช้เหลือกินแล้วก็ขาย ถ้าไม่ขาย เพื่อนพ้องพี่น้องมาเราก็แจกไปกิน
วันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากคุณลุงทองเหมาะก็คือทางรอดของเกษตรกรคือเราต้องทำอย่างไรให้ต้นทุนของเราน้อยที่สุด โดยเราเนี่ยต้องไม่ใช้สารเคมีต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนอย่าไปคิดมากครับเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้กำหนดราคาเมื่อเรากำหนดราคาไม่ได้เราต้องลดต้นทุน เพื่อให้เราเนี่ยอยู่ได้นั่นคือหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณลุงทองเหมาะแจ่มแจ้งชาวนาจากเมืองสุพรรณบุรีคนนี้ยึดถือและก็ปฏิบัติมาตลอดครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าหลักสำคัญของการทำนาสองข้อคืออะไรนะครับพิมพ์ เอฟ เอ หนึ่ง ตอบว่าการทำจุลินทรีย์และการคัดพันธุ์ข้าว พิมพ์ เอฟ เอ สอง ตอบว่าการหาปุ๋ยเคมีดีๆมาใช้ ผู้ที่ตอบถูกสองท่านแรกก็รับไปเลยนะครับหนังสือชุดเยาวชนรักดีเล่มที่ห้าหมู่บ้านพอเพียงคนละหนึ่งเล่มครับ
ทอแสงทองสาดแสงกระจ่างคันลองพ่อปกครองแผ่นดินโดยธรรม ลูกอยู่สบายเพราะมีพ่อคอยชี้นำเห็นภาพพ่อทรงตรากตำเป็นภาพทรงจำของชนชาวไทย ดังฟ้าปกดินพระภูมินปกป้องคุ้มภัย